เออถ่ายคลิปให้วะ
เล่นเล่นแล้วคลิปเหมือนนกแน่เลย สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นน้ำกันนะครับในบ่อน้ำแข็ง
เย้เย้เย้
สนุกจังเลย
แล้วก็ฟาดหัวหน้าพี่แหวง เอาเลย
เอาเอาเอาแล้วมีจับแผลเราจับนะ
ไปกันเลย สวัสดีครับแบงค์
สวัสดีค่ะ
อาซีนะครับผม
มี แคท มีแคททุกคนค่ะ
เฮ้ยครับเราจะพาว่ายน้ำกัน
เอาขันออกไปได้เลยจ้ะ เกลียดมึงนะคะขัน
นี่คือหน้าตาจริงของผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มึงอาจเก่ง มึงอาจเก่ง
เออจับแผลเนี้ย เฮ้ยบอกแล้วยังไงอ่ะ หัวเปียบแล้วฮะ
เออมัน ก่อนโทรศัพท์แบงค์มันกันน้ำ
อ๋อ ขี้เปิงนี่
เออเชื่อเราไปถามในซีรีส์สิ
อืม
ไอโฟนหกกันน้ำอ่ะ
ก็นี่มันใจพุ่น
ก็มันเป็น มันเป็น ซัมซุงเจเจแต่เครื่องอะไรมันซัมซุงเจเจที่ออกใหม่อ่ะ เอาละ
ถ้าตั้งเสียงตัวผู้พร้อมก่อนที่จะมาเล่น
ย้ายนะซัมซุงเจเจเครื่องมาแห้งนะ แต่ว่าน่าจะเป็นนานๆเครื่องแห้งมันยังไง
แบงแบงเอาผมน้องขึ้นไงอาจารย์นี่ ขึ้นเลยนะ
โอเคครับ
มาต่อเลย
ไปด้วยกันเปล่าอ่ะ
สแกนได้เลยนะครับ
เย้
ร้านอาหาร
ไปด้วยกันเปล่าอ่ะ
เอามาสแกน ครับ
แกะไม่เข้าปะ
ไปกันเลย
ให้เย้ไปด้วยกันเปล่าอ่ะ ให้เย้ ไปด้วยกันที่เปล่าอ่ะให้เย้ไปด้วยกันที่เปล่าอ่ะ บอกตรงๆเลยจะจมน้ำแล้วแหละ กันคลิปตลกค่ะคลิปตลกนี่ คุยนะ
ไอ้ตุ้ย
คุยน้ำมันคุยน้ำ
ไอ้ไอ้ตุ้ย
นี่กล้วยมันได้เข้ามา
หนึ่งซ่าซ่าน้ำตาไหล
ย้ายเอากล้องมานี่เรา
เดี๋ยวน้ำตาไหลเลย
เอากล้องมานี่
ชื่อว่าเมน
กดนี่
แคทน้ำตาไหล
นี่
อือฮะ
นี่กะ
เกม YouTube
กดเลย